เอาอีกแล้ว อุ๊งอิ๊ง เอาอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะ จะได้รับตำแหน่งนายกไหมเนาะ อุ๊งอิ๊งเนาะนะ นี่ฮะ พี่เรืองไกรมาแล้วครับ บอกว่า มาตรวจสอบแล้วขอตรวจสอบหน่อยสิตกลงนี่นายกอุ๊งอิ๊งนี่แยกร่างได้เหรอ นะไปลาออกยี่สิบบริษัทเนี่ยคุณลาออกคุณแยกร่าง แลกร่างยังไงนะบริษัทหนึ่งอยู่จังหวัดนู่นน่ะเชียงใหม่เชียงรายพะเยาอีกบริษัทหนึ่งอยู่ปทุมอีกบัตรบริษัทหนึ่งอยู่ บางนา โอ้โห นะคุณคุณแยกร่างยังไงถามหน่อยคุณแยกร่างยังไงคุณไปลาออกยังไง นะ <laughs> หรือว่าแค่ส่งจดหมายไปหรือว่าอะไรยังไงนะอืมคุณลาออกได้แบบกระทันหันขนาดนั้นเลยเหรอวันที่สิบเก้าวันที่สิบห้าเนี่ยคุณลาออกเหรอแต่ว่านะ คุณลาออกทันเหรอใช่ไหมนะครับเป็นนายกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร่งด่วนแบบภายในคืนเดียวปุ๊บปั๊บโอ้โหคุณลาออกทันแล้วเหรอ นะ เออเขาสงสัยนะครับพี่เรืองไกรก็ไปตรวจสอบอีกเขาตรวจสอบหน่อย นะก็พวกแสดงก็บอกโอ้ยมัวแต่ตรวจสอบอยู่นั่นแหละประเทศชาติก็ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งโอ้ย ทีงี้แหละทีงี้ละโวยวาย นะพอลุงตู่นะถ้าเป็นลุงตู่นะเอาเราต้องตรวจสอบสิเราต้องตรวจสอบลุงตู่ค่าน้ำค่าไฟลุงตู่จ่ายหรือเปล่าใครเป็นคนจ่ายฮะเราต้องตรวจสอบยันค่าน้ำค่าไฟลุงตู่อ่ะดูคิดดูสิ เนี่ยคนพวกเนี้ยนะครับไอ้พวกแสดงเห็นไหม โอ้ถ้าเป็นลุงตู่นะโหตรวจสอบทุกอย่าง ยันค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมว่าลุงตู่จ่ายหรือเปล่าวะใครจ่ายวะค่าน้ำค่าไฟอ่ะ นู่นนะตรวจไป <laughs> ยัน แต่พอเป็นนุกอิงเออจะตรวจสอบแบบนักหนาเออประเทศชาติมันต้องไปไหนมัวแต่ร้องเรียนร้องเรียนอยู่นั่นแหละเออโอ้โหเอ้ยพวกแสดงเอ้ย นะคนจะเป็นนายกอะนะครับมันมันก็ต้องผ่าน การตรวจสอบอย่างนี้แหละเข้มงวดหน่อยสินะมันไม่ใช่เล่นขายของนะ มันไม่ใช่ว่าเอามาเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนนะฮะนี่มันเป็นนายกนะครับเออ คุณก็ต้องผ่านด่านสิบแปดอรหันต์คุณก็ต้องบริสุทธิ์จริงๆถ้าคุณผ่านได้ก็โอเคก็ไม่ต้องมีอะไรถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีอะไรคุณก็ไม่ต้องกลัว นะครับก็แค่นั้นแหละก็ถ้าคิดว่าเออฉันลาออกหมดแล้วฉันอะไรหมดแล้วโปร่งโล่งสบายอ้าวก็ตรวจสอบสิฉันก็ไม่มีอะไร แค่นั้นเองฮะ ใช่ไหมจะไปกลัวทำไมใช่ไหม เออนะครับก็ยินดีให้เขาตรวจสอบก็แค่นั้นแหละ นะ เออถ้าไม่ผ่านก็สอบตกก็แค่นั้นเองถ้าไม่ผ่านก็ล่วงแค่นั้นเอง นะฮะ เออ นะครับโอ้โห มันก็ต้องโดนกันบ้างว่าแหมนี่แค่ด่านแรกนะอืม นะ ต่อไปถ้าไปบริหารประเทศมันจะรอดไหมล่ะ เออก็ต้องโดนตรวจสอบเป็นด่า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 นไป นะครับลุงตู่นี่โดนมาไม่รู้กี่ด่านต่อกี่ด่าน กว่าจะกว่าแกจะรอดมาได้นะแกโดนไอ้นี่ไปด้วยนะโดนเรียกว่าอะไร ที่เรียกว่า โดนศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนะโดนแกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปสักพักเนี่ยเห็นไหม เออแกก็ยอมรับเห็นไหม ศาลว่าไงท่านก็ว่างั้นนะนะท่านก็ไม่ได้อะไรก็ยอมรับกระบวนการ นะครับก็ไม่ดื้อดึงอะไรมีแต่พวกเสื้อแดงนี่แหละนะดิ้นทุรนทุรายไปหาว่าเขาเป็นนักร้องอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ เออหาว่าเขาเป็นนักร้องตัวถ่วงนักร้อง เอ่อ ไม่มีความเจริญสักทีอะไรอย่างเงี้ย นะ เออต้องใจกว้างสิครับเป็นเป็นเป็น เป็นนายกต้องใจกว้างนิดนึง นะให้เขาตรวจสอบดีแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ